สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Fortnite Chapter 2 ซีซั่นที่ 7 ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบ quest นิดหน่อยนะคะ ทำให้ quest ส้มจากที่เคยมีแค่สัปดาห์ละอันนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น 5 อัน ซึ่งทรายก็จะขอรวมทั้งหมด 5 อันไว้ในคลิปเดียวนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูทั้ง 5 อันของสัปดาห์แรกไปด้วยกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ Converse with Sunny Abstract Dreamflower Riot and Bush Ranger เราจะต้องไปคุยกับ character จริงๆเขาบอกมา 5 ตัว แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปคุยแค่ 3 ตัวก็ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดแถบ Map แล้วก็กดไปที่ Quest นะคะ แล้วก็กดชื่อ Quest นี้ มันจะแสดงนะคะว่า character แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างของทรายนะคะ ตาแรกเนี่ยก็ไปคุยกับเจ้า Dream Flower ค่ะ Dream Flower นะคะ ก็จะอยู่ที่ Flopper Pond เวลาที่เราไปคุยกับเขาเนี่ยก็เลือกอันที่เป็นจุดๆๆนะคะ แล้วก็กดคุยไปเรื่อยๆ ก็จะได้แล้ว 1 ตัว จากตัวแรกนะคะทรายก็เห็นว่ามันไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ก็เลยแวะมาที่ Sweaty Sand ซะเลย เอ้ย ไม่ใช่สิ เปลี่ยนเป็น Believer Beach แล้วนะคะ ก็มาคุยกับตัวที่ 2 เรียกหัวข้อจุดๆๆเหมือนเดิม เราก็จะได้ 2 ตัวแล้วค่ะ และตัวที่ 3 นะคะทรายทำในตาเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็มาคุยกับ Abstract ที่เมือง Retail Row ค่ะ จะเห็นว่าตัวที่ 2 กับ 3 นี่คืออยู่ในวงทั้งนั้นเลยนะคะ ข้อที่ 2 Collect stone from the aftermath เราจะต้องไปขุดหินนะคะ ยังบริเวณที่มันเกิดระเบิด จุดนี้นะคะ มันก็จะอยู่ที่กลางแมปที่มันเคยเป็นหอคอยของซีซั่นที่แล้วนะคะ บินมาลงที่นี่นะคะ ตรงกลางน้ำนะคะ กลางแอ่งเนี่ยจะมี Alien Artifact ด้วย อย่าลืมไปเก็บนะคะ แล้วก็หินที่เราจะต้องมาขุดเนี่ย มันจะเป็นหินที่สามารถขุดได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ หินที่ขุดได้จะเป็นหินที่ผิวมันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นหินที่ขุดไม่ได้นะคะ มันจะแบบเงาๆ เวลาที่เอาค้อนไปทุบเนี่ย มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ก็พยายามอย่าเดินออกไปไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินออกจากแอ่งนี้ไปแล้วก็ไปทุบหินที่อื่นเนี่ย มันจะไม่นับให้ จะต้องเป็นหินที่ทุบในแอ่งนี้เท่านั้น ทีนี้นะคะ ทรายเดินออกไปข้างนอกมา คือไปโง่ข้างนอกมา แล้วก็เพิ่งเข้าใจว่าเราจะต้องมาทุบในนี้ เห็นไหมคะ พอเรามาทุบหินที่แบบสีมันซีดกว่า แล้วก็ไม่ได้แบบมันวาวเท่านะคะ ก็จะเป็นหินที่เราทุบได้ แล้วมันก็จะค่อยๆนับ quest ให้เราไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะต้องทุบทั้งหมด 100 หน่วย ข้อที่ 3 Collect different IO Tech Weapons เราจะต้องไปเก็บอาวุธที่เป็นเทคโนโลยีของ IO จำนวนทั้งหมด 3 อัน ทรายไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงนะคะ แต่ว่าพอดีอันนี้เนี่ยทรายมาที่เหมือนจะเป็นฐานของ IO ละมั้ง แล้วมันก็เวลาเปิดกล่องไปเนี่ยมันเจออาวุธที่เป็นเหมือนแบบอาวุธของ quest นี้พอดีเลยค่ะ ก็ในอันนี้นะคะทรายจะเจอทั้งหมด 2 อันค่ะ เห็นไหมคะ พอเก็บมาได้อันนึงแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เลย ที่เหลือเราก็จะต้องตามหาอาวุธอีก 2 อัน เพื่อนๆจะไม่สามารถเก็บซ้ำได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นคนละสีกันก็ตาม อันนี้มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าจะต้องมาเปิดที่นี่ เพราะว่าไปเปิดกล่องทั่วไปที่อื่นเนี่ย มันก็เจออาวุธของ IO ได้เหมือนกัน ก็จะมี Pulse Rifle นะคะ แล้วก็ Railgun และอีกอันหนึ่งที่ทรายเจอก็คือ Recon Scanner ค่ะ ข้อ 4 Interact with Bunker Jonesy Conspiracy Board ข้อนี้เราจะต้องไป interact กับบอร์ดที่เป็นทฤษฎีสมคบคิดของเจ้าโจนซี่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิด map ดูนะคะ ใน map ที่มันบอกเนี่ย ตรงแถบ quest อะค่ะ มันจะปักไว้ตรงที่ทรายปักแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องลงไปยังอาคารที่อยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ใช่บ้านที่อยู่บนแบบติดๆกับภูเขาหิมะ ไม่ใช่นะคะ map มันแบบปักแบบเรื่อยๆนิดนึงอะค่ะ ทำให้เราหลงนะคะ ทรายไปเดินวนหาตั้งนานไม่เจอ เราจะต้องลงไปที่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ด้านในบ้าน ในบ้านนี้ก็จะมีเจ้าบังเกอร์โจนซี่อยู่ จะแวะไปคุยกับเขาก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปที่บอร์ดได้เลย บอร์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่หลังกำแพงนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าประตูไปเลี้ยวซ้ายก็จะเจอเลย แต่ว่าพอดีทรายแบบว่าทำให้มันยุ่งยากด้วยการทุบนะคะนี่นะคะ จะเห็นว่ามันมีบอร์ดอยู่ข้างหน้า จริงๆ interact จากข้างหลังก็ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าแบบนะทำให้มันยาก อ้อมไปข้างหน้าอีกทีค่ะ กด interact ก็จะเป็นการผ่าน quest ค่ะ อันนี้ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย place rubber ducks นะคะ เราจะต้องไปวางเป็ดยางที่ 3 เมือง ก็จะมีที่ Retail Row Pleasant Park แล้วก็ Believer Beach ใกล้เมืองไหนไปเมืองนั้นก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าพอดีไซน์ใกล้ที่ Believer นะคะ ก็เลยจะมาลงที่นี่ก่อน มันจะอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ โอเค เจ้าเป็ดริมสระนะคะ มาถึงกด interact ได้แล้วค่ะ 1 จุด จุดที่ 2 นะคะ ตอนแรกทรายเข้าใจว่าอยู่ที่สนามบาส แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันจะอยู่ที่ที่มันมีลูกกรงเหล็กตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันมีเหลืองๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เข้าไป interact ได้เลย จุดที่ 2 จุดสุดท้ายนะคะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเมือง Pleasant Park พอมาถึงที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ ก็ให้ดูอันที่มันอยู่ด้านนอกค่ะ มันอยู่ข้างๆกับหัวจ่ายน้ำมันเลย อย่าลืมนะคะว่า quest ส้มจะมีเวลาให้เราทำแค่ประมาณสัปดาห์เดียว และทันทีที่ quest ใหม่เข้านะคะ quest ประจำสัปดาห์เข้าเนี่ย ของเก่าก็จะหายไปดังนั้นทรายขอแนะนำให้เพื่อนๆรีบทำให้ไวที่สุดเพื่อที่จะไม่พลาดแม้แต่ quest เดียวค่ะ support กันได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop กด Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์โค้ด Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept ก่อนที่จะซื้อสินค้า การใส่ Support a Creator เพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าจะเป็นการช่วยให้ Creator คนนั้นสามารถทำงานของเขาต่อไปได้เรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าอยากจะ donate ให้กันผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ